Er de gode?
โอ้เย้
Nå, er de gode, dem der?
ไปแล้ว หาทางกลับบ้านไม่เจอ โอเค หาย แม่พวกเจ้านี่แหม่ เฮ็ดให้เห็ดค่อยหายพ่อนี่ <laughs> ไม่เป็นไรจะหาใหม่ ว่าหันมันเห็นน่ะพี่น้องไอ้เด้ เฮ้เพิ่นมาถามทางจ้ะเพิ่นมาถามทาง นะ ครับปั่นจักรยานหลงทางปะนะ โอ้ยไม่ไกลจากนี่โอ้ยตายเล็กๆเล็กๆเล็กๆน้อยๆโอ้ยพี่น้องโอ้ยไม่อยากจับไม่อยากจับ โอ้แฮกำลังคืนน่ะพี่น้องดูเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดดู เหลืองเออเฮ้ยพี่น้องกันฝนตกใส่นี่ว้ายมาบักหลายเลย โอ้เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องมาแห้งแล้งแท้จ้ะ ว้าวอาทิตย์นี้แห้งสิแล้งคักเด้ ว้าไต่มอดนี่เต็มไปเลยพี่น้อง ว้าวไต่มอดหลาย โอ้ สิบ่ดึงบ่ดึงบ่ดึง พอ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  แม่เจ้า เอา ไต่มอดนี่หลายหลายพี่น้องย่างไปใส่กระเหยียบบ่อยากย่างแล้วต่อไปนี่ ว้าวพี่น้องพุ่นละหลาย ว้าวว้าวว้าว ไม่เอาอุ้ยนี่ ป้านมึงนี่แม่พี่น้องดู เหลืองเออเฮ้ออยู่จ้ะให้พี่น้องพี่น้อง ท้ายฝนก็สิแรงเพราะฝนมานี่เห็ดก็ออกหลายเพราะเห็ด แห้งแน่เลยแห้งรัดจ้ะจ้ะ แห้งรัดเดี๋ยวบ่เหลือแล้วนี่ โอ้นายนายหยิบลงไปสิถืออันน้อยอันนี้แต่ล้นหมดเลยพี่น้องดู อ๋อแต่ละต้นแท้ โอ้อันนี้เฮ็ดจังได เต็มเลยพี่น้องจ๋านี่ อืม ตามึงนี่มันหลายแท้น้อยๆไหมพี่น้องดูเป็นสิบสิบเลยพี่น้อง ต่อยลงไปใต้หญ้าแห้งหลายค่ะ ไม่อยากจับเลย เนี่ยซูนไปใส่กระถือใต้เห็ดอะพี่น้อง ใส่ระบบค้ำค่อยๆก็ล้นหมดเลยจ้ะ ว้าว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  โอ้ยหลายหลายพุ่นละ เลี้ยงเออเฮ้ยพี่น้อง ว้าวเฮ็ดจังไดล่ะมาหลายแท้ มันได้แห้งแล้วแต่ว่าไม่หยังดอกพี่น้องจ๋า โอ้แห้งเนาะ อย่าแห้งเด้ออย่าล้มเด้อ ถ้าล้มนี่ไปเบิดเด้อพี่น้องจ๋า โอ้ยเห็ดน้อยๆหลายหายพี่น้อง เหลืองเอาหมอไอ้แม่เต็มไปหมดเลย เฮาดึงขึ้นมานี่มีแต่เห็ดอะจ้ะ บ่อยากดึงลูกตนเขา โอ้ย เนี่ย โอ้ย ลืม นี่จะดึงกับดึงลืมมึง ลืมมึงอันนี้ อุ้ยพี่น้องป้าลืมอ้างเห็ดตัวนี้เด้ ป้าได้เห็ดนะนี่ เห็ดอัน เห็ดผึ้งหวานสองดอกแรกของปีเขาอยู่น้ำกันเลยพี่น้องเลยพี่น้อง สามดอกพี่น้องนี่เห็นบ่ งามจ้ะ แห้งแห้งพี่น้องจ๋า แล้วต่อไปนี้แห้งสิแห้งคักอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์สิบ่มีฝนเลย อุ้ย มื้อนี้มีแต่คนจอดถาม แต่ว่ารถคันนั้นได้หลายขนาดเลย มีแต่นี่ นะเห็นบ่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอิจฉาฝรั่ง เพิ่นมาจอดให้เบิ่งได้สามสี่กระตา มีแต่เห็ดเผิ่งกับเห็ดเหลืองพี่น้อง เขาเจ้าคือได้หลายแท้ ไอ้ยา เฮ้ยสิได้แกงแกงเห็ดนี่แต่ละมื้อนี่ โอ้ย เอาเอาเอาไม่นอนบ่แย่งบ่แย่ง ป้าดพี่น้องมึงนู่นนู่น นู่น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  นู่นนู่นนู่น อ้ายเอาต้นน้อยๆพี่น้องเอาต้นแน่นๆบ่มีแมง ป้าสะอาดมากเลยบ่มีแมง ไหน อุ้ยสังแมงเด้ไอ้ยุงเด้ปีนี้คือมียุงเนาะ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  อุ้ยอันนี้มีแมง ตาหน่อยเต็มอีกแล้วพี่น้อง เอาตาใหญ่มาได้สองดอกสามดอกเอาตาหน่อยมาได้เต็มตาอีเนาะ นี่บ่โอเคจ้ะ โอ้ฝรั่งเพิ่นได้บอกหลายแหมเพิ่นอ้างป้าว่าหั่นแหม ว้ายฝรั่งเพิ่นได้หลาย เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นนกลู่ว่าซั่นเพิ่นว่า ว้าวคุยอะ เป็นนกลู่ อืม สามารถรู้ว่าเห็ดสิมายามใดพะนะ มาสี่คนเต็มรถเลยพี่น้อง เพิ่นว่าค่อยเห็น ไหนไหนไหน อ่ะโอเคโอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ย มาพอเห็ดงาม งามกับตาหน่อย <laughs> เอ้า โอ้ยเอาไปเอามาลืมมันนี่บัดนี้ ว้าวพี่น้อง โอ้ my god เฮ้ย โอ้ยเถ่าอ่ะพี่น้องอะ นี่เอาน้องน้องเขานี่เอาน้องเขานี่ ไป <laughs> ได้เต็มตาเอ้าหุย สองดอกงามมันเป็นหนอน เป็นหนอนเป็นหนอน ว้าว โอ้หลายขนาดพี่น้องเอ้ยมาทัน มาทันหนอนนั่นบ่ทันกินแม่นบ่กินไป ถ้ากินแล้วก็บ่ยากป้าขาแข็งโป๊กแต่ว่า อู้พี่น้องขาแข็งโป๊กโอ้ยหนอน ไหนดูสิคะ โอเคน้อยๆสะอาดด้วยบ่มีหนอนไหนดูสิ โอ้ยนี่ก็ดีบ่มีหนอน ว้าวันนี้แหละพี่น้องปลาได้แกง เหยียบมาแล้ว